เอาครับสวัสดีครับผม เป็นทางการครับ เช้า วันจันทร์ วันที่ 8 มีนาพี่น้องบรรยากาศตอนเช้า นี่ครับ มารีวิว ภาพบรรยากาศตอนเช้า ที่ทุ่งนา ธรรมชาติตอนเช้าพี่น้อง นี่มาเก็บภาพบรรยากาศ นี่คือผักดอกเขียว ผักดอกเหลืองพี่น้อง บ่ผิด เอาเบิ่งทางนี้มัน เบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้า อยู่ศรีสะเกษพี่น้องพู้นน่ะตะเวน กำลังขึ้นสวยแล้วครับ 7 โมงแล้ว หุ่นนกนกบูปีกพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้อง ผู้อยู่เมืองนอกเมืองนา ผู้อยู่กรุงเทพกรุงไทยพี่น้อง ลงมาเล่นบ้านพี่น้องสงกรานต์เบิ่งธรรมชาติทุ่งนาบ้านเฮา ทางอีสานพี่น้องศรีสะเกษ อำเภอปางกูครับพี่น้อง บ้านแขมเด้อพี่น้องบ้านแขม บ้านลี ที่ภาพบรรยากาศ ยามมื้อเช้า ให้พี่น้องได้เบิ่งครับผม ทุ่งนาแถวศรีสะเกษ ปางกู บ้านแขมครับพี่น้อง พุ่นน่ะ หมอก นี่ก็ต้นหมากหว้านี่ เสียงนกเสียงกายังอยู่ธรรมชาติที่ครับคงธรรมชาติ ยังคงธรรมชาติบ้านเฮาอีสานบ้านเฮาคือเก่าพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็พี่น้องเด้อ มักม่วน ชวนแซ่บมีโอกาสมารีวิวทุ่งนา หน้าแล้งพี่น้องยามมื้อเช้า อยู่ทุ่งอีสานครับ ให้ผู้อยู่เพิ่นอยู่ในเมืองบ่นี้ ได้คิดฮอดบ้าน กลับมาบ้านเฮากับ พี่น้องเบิ่งบรรยากาศยาม บรรยากาศ ตอนเช้าๆหน้าแล้งครับพี่น้อง จิ้งหรีดก็หลายครับพี่น้องเอ้ยจิ้งหรีด เบิ่งพี่น้องเขาจะปล่อยงัวแล้วนี่ ตอนเช้าก็สิปล่อยงัวมาลักษณะนี้ครับ ตะเว็นคำคอยพุ่นเบิ่งบรรยากาศก็ คลิปนี้ไว้แต่สั้นจอครับพี่น้องปล่อยบรรยากาศยามมื้อเช้า พุ่นนะ ก็สวัสดีครับ